พระอรหันต์ทั้งหลายท่านทำนายไว้เลยอย่างท่านปาราสิริยะ ท่านบอกว่าในอนาคตการเนี่ยคนทั้งหลายจะเมา จะตกอยู่ในอำนาจของวัตถุ กิเลสตัณหาจะอยากได้แต่เงินแต่ทอง นลากิเลสวัตถุสุ คนทั้งหลายจะตกอยู่ในอำนาจของวัตถุ มนุษย์ทั้งหลายคนทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้ ค่านิยมทางวัตถุ กิเลสทั้งหลายจะมีกำลังกล้า มีกำลังมากประวัติตันตาจะเจริญรุ่งเรือง หลังจากนั้น คนทั้งหลาย จะตกอยู่ในอำนาจอันนั้น คนทั้งหลายเตนะเตนะวิทาวิตาเขาจะวิ่ง ว่อน หมายความว่าทางจิตนี้จะวิ่งวุ่นเพื่ออยากจะได้ กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ คิดแต่จะได้ถ้าตรงไหนทำท่าจะทำให้ได้ให้มีให้ร่ำให้รวยง่ายๆไป วิ่งไปวิ่งมาตามอำนาจอันนั้น เขาจะตกอยู่ภายใต้สงครามแห่งการโฆษณา จิตวิทยา ปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันทะเล เขาจะสลัดทิ้งความเป็นจริงพระสัทธรรมอันถูกต้อง จะวิ่งไปถือเอาเป็นฝ่ายของใครฝ่ายของมัน ตรงนั้นแหละ ก็จะเลยกลายเป็นเหยื่อของจิตวิทยาผู้มีบุญทั้งหลายจะมาเกิด ต่อมาถึงพศสองพันห้าร้อยไปแล้ว จะเกิดมีคนประหลาดเห็นแก่เงินแก่ทองจะมาหลอกลวงชาวบ้าน อุปโลกขึ้น ว่าโตนี่เป็นผู้มีบุญ คนทั้งหลายสิพากันไปหา อุปโลกผู้หนึ่งขึ้นย่อย่องวาดี พากันก้มขาบไหวย่อย่องวาดีจอตอจากหันผู้ใดเสือสิเอาของทั้งเครื่องของเงินทองเครื่องกินของใส่ เห็นได้ทางสิได้เอาไปเบิดทุกอย่าง สมมุติผู้หนึ่งขึ้นเป็นเจ้าโจกจอม สมมุติเป็นพระศรีอานขึ้นสมมุติเป็นเจ้านู่นเจ้านี่ขึ้นทรงเจ้าเข้าผีขึ้นก็จะหลั่งไหลกันไป คำตอบทางชีวิตไม่มีคำตอบ จึงบอกว่าสะ ยังคาเห วะโคสิเต เขาจะตกอยู่ในภาวะแห่งสงครามโฆษณาข่าวสารข้อมูลบริโภคไม่เป็นมีอะไรเชื่อ